นะ ดูดพ่วงกัน เอาตัวนั้นดูดเข้ามา แล้วก็เอาเข้ามาที่รถเรานะครับ ตอนนี้มารับแป้งนะครับ ลงจากรถไฟแล้วก็เดี๋ยวเอาเข้า จะดูดออกจากรถคันนั้น รถคันนั้นมีมีถังดูดนะครับ จะดูดใส่ รถผมนะ หาตั้งนานทุกคนแม่งตึกอย่างเงี้ยเต็มไปหมด แล้วเขาโทรคุยทางโทรศัพท์อ่ะเขาบอกให้เลี้ยวพ้นรางรถไฟแล้วแถวนี้รางรถไฟหมดเลย เขาบอกเลี้ยวซ้ายนะผมก็เลี้ยวเข้าไปเมื่อกี้โอ้โหก็อย่าไปถอยออกมาได้ครับ เข้าไปบริษัทอื่นเขา ผมไม่เคยมาเนาะ แล้วเขาก็โทรบอกแล้วเขาก็บอกตอนเราขับรถไหนจะเปลี่ยนเกียร์ต้องมาฟังเขาไหนจะต้องดูแมพเขาบอกโอเคเลี้ยวตรงถนนหมายเลขสี่ผมจะรู้แล้วหมายเลขสี่อยู่ตรงไหนเนาะเราก็เออแป๊บนึงแป๊บนึงขอฉันเปิดแผนที่ก่อนฉันไม่รู้เส้นทาง เนี่ยถนนหมายเลขสี่ตรงเนี้ยเขาบอกถึงไฟแดงหมายเลขสี่ปุ๊บเลี้ยวซ้ายแล้วก็เอ้ยเลี้ยวขวาแล้วก็ขวาเข้ามาเลยผมเข้ามามันไม่มีคนเลยผมก็จะรู้ได้ไงว่าไหนว่ามันบอกรถมีรถของเขาอยู่ผมไม่เห็นรถสักคันเห็นแต่รถไฟ ผมก็เลยขับเข้ามาเงี้ยแล้วเห็นแล้วผมก็เลยเดินไปถามเขาเขาบอกโอเค ให้ผมถอยหมุนตรงนี้แล้วก็ ถอยหลังเข้าไปเลาะรางรถไฟเข้าไปครับ หรือจะเข้าไปข้างๆก็ได้เดี๋ยวเขาจะดูดจากรถเขามาใส่รถผม แต่ปัญหาตอนนี้เขาจะรู้ได้ไงว่าดูดใส่น้ำหนักเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวคนวะ อย่างกับโรงงานโรงงาน ป่าช้าไงไม่รู้เงียบกิ๊บ เดี๋ยวเกือบไปพ้นอีก ก็คือไม่มีเครื่องนะฮะก็จะใช้รถอีกคันหนึ่งรถหางแบบนี้จะมีแบบระบบดูดกับระบบเป่านะครับอีกอันหนึ่งเป็น vacuum vacuum นะบ้านเราเรียก vacuum ไหม ดูดกับเป่า ของผมนี่เป็นแบบเป่ามันจะมีบางหางที่ดูดได้ด้วยก็คือดูดออกจากรถไฟ โดยที่ไม่มีเครื่องนะ ดูดออกจากรถไฟมาใส่รถตัวเองก็ได้ หรือเอามาใส่รถเราแล้วเราก็เป่าออกก็ได้ จะมีสองรูปแบบ นี่มันถอยเป็นตัวอะไรวะเนี่ยตัว เอส เหรอ มองไม่เห็น ใส่ละถนน ถอยโค้งไปโค้งมาด้วยนะ หน้าไปฟาดกับเสาซะ หรือจะเสยรถไฟก่อนดีแล้วรถไฟอะเข้ามาเมื่อกี้เลี้ยวเมื่อกี้มันก็บังเนาะ ใครจะไปเห็นบอกมีรถเขาจอดอยู่เล่นจอดอยู่ข้างรถไฟ ลึกลับขนาดนั้น ไปซัดถังน้ำเข้าๆแล้ว เออถังถัง ต้องเอาจูดตูด จ่อกันตอนนี้จะรู้ได้ไงว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้ว โอ้แป้งนี่ว่ะ เขาบอกมีตัวผู้ตัวผู้ไหม ก็คือข้อต่อตัวผู้ตัวผู้ผมว่ามันต้องโหลดผ่านแรงดันถุงลมแน่เลยทุกคน แล้วผมก็พื้นไม่เรียบด้วยก็กะลำบากดิไอแรงดันเนี่ย ตัวผู้ตัวผู้ เราจะดูดจากรถไฟเข้า รถไฟเข้ามาหางเรา ต้องกะแล้วไปหาชั่งน้ำหนักตอนนี้เราก็พ่วงท่อกันเสร็จแล้วนะครับก็คือต้อง โหลดผ่านแรงดันถุงลมมาแหละนะก็เดี๋ยวเออ ผมจะดูที่แรงดันถุงลมของหัวรถผมนะแล้วก็ดูของหางเขาว่ากดไปที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะใช้ ตัวดูดจากคันนู้นน่ะ ดูด จากรถไฟเนี่ยนะ ดูดพ่วงกันเอาตัวนั้นดูดเข้ามาแล้วก็เอาเข้ามาที่รถเรานะครับ ก็จะต้องทำการสุ่มขนให้พอดีพอดีไม่เกินแล้วก็เดี๋ยวต้องกลับไปที่ บริษัทแม่เขา ประมาณครึ่งโลโลหนึ่งได้มั้งครับ แล้วเดี๋ยวไปทำการชั่งน้ำหนักต้องพยายามไม่ให้เกินนะแล้วก็ พะวงเรื่องน้ำหนักของแต่ละเพลาด้วยเพราะหางนี้ข้างหน้าได้สิบตันครับข้างหลังได้สิบสี่ ก็จะใส่ข้างหลังได้เยอะแต่ว่าอันนี้เขาดูดมาจากข้างหลังผมไม่รู้ว่ามันจะฟุ้งไปกองอยู่ตรงไหนบ้างเพราะฉะนั้นต้อง แบ่งเผื่อหน้าและหลังอ่ะก็คือต้องต้องถ้าข้างหน้าเกินหน่อยนึงถ้าหลังมีที่ว่างก็โอเคให้มันคละเคล้ากันแต่ว่า จะเกินคู่ไม่ได้ไม่งั้นน้ำหนักเกินครับ ก็เหลือที่เผื่อน้ำหนักเพลาด้วยนะ ครั้งแรกผมเหมือนกันผมก็งงๆว่ะ ปัญหาคือรถเอียงหน่อยทุกคนมันทำให้ถุงลมผมอ่ะไม่แน่ไม่นอนเพราะว่าพอเราออกไปถนนเรียบจริงๆแล้วอ่ะ จากที่เราหยุดที่แรงดันหกสิบแปดอย่างเงี้ยมันอาจจะขึ้นมาถึงเจ็ดสิบก็ได้ เขาบอกว่าถ้าเต็มเราให้บอกเขา เนี่ยพ่วงน่าจะดูดจากข้างล่างขึ้นไปครับออกจากรถไฟมา เอาเนี้ยอัดลมเข้าไปที่รถไฟแล้วเอาจากรถไฟออกมา ส่วนอันนี้เป็นสายดูดครับ ดูดดูดอากาศ อืมดูดแล้ว โหลนี้จ่ายดีด้วยทุกคน เก้าร้อยกว่าโลอ่ะเอาไปส่งอ่ะ แล้วตอนนี้ก็จะไป control ตรง รถไฟนะครับ อันนี้เราจะให้มันดูดมาจากข้างล่างแล้วขึ้นช่องสาม ดีนะที่ผมถอยหลังเข้ามา ข้างหน้าเป็นทางวนที่แคบมาก วนเลี้ยวรถผมเลี้ยวไม่ได้หรอก รถเขามันสั้นกว่า แล้วก็จะปิดวาล์วตัวนี้นะ ไม่ให้ของเกินขึ้นมาล้นขึ้นมาตรงนี้ ปิดตัวนี้แล้วก็ปิด blow off ไม่ให้อากาศออก ให้มันเข้ามาแค่ตรงนี้แล้วก็อยู่แค่บริเวณในถังนี้ครับ เอาขึ้น ดูดออก ดูดอากาศให้มีแรงดูด อันนี้แรงเป่าเข้าแล้วก็ขึ้น โอเค เดี๋ยวไปดูกันตอนเสร็จ
One hour later.
อันนี้ก็ไปรับโหลดออกมาเรียบร้อยนะทุกคน น้ำหนักชั่งออกมาเมื่อกี้ลืมถ่ายให้ก็ออกมาโอเคเลยครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะ ขนมาน้ำหนักหน้าโอเคหลังโอเค น้ำหนักถือว่าโอเคมากครับ กะจากแรงงานถุงลมนะ แล้วก็ไปชั่งน้ำหนักมาเรียบร้อย เอาเอกสารเรียบร้อยแล้วรีบกลับมาบริษัทเมื่อกี้นะครับ เพราะว่า รถมีไฟช็อตสักที่หนึ่งนะ เปิดไฟเลี้ยวขวาซ้ายติดติดขวามั่วตัวไปหมดนะ เปิดเลี้ยวขวาติดแฟตสองข้าง ก็เลยไปรื้อดูสายไฟฝั่งโน้นครับ มีอันนึงโดนกัน โดยทำให้ไฟรวน ก็ปลดไฟของหางออกก่อนนะ แล้วก็ มาไล่ดู ตอนนี้หายละ ปกติละ แล้วก็ นี่ครับ สั่งซีลประตูมาฝากระโปรงมานะ ชิ้นนี้ใหม่ ชิ้นนี้ใหม่ แล้วก็ ซีลรอบขอบประตูตรงนี้ครับ ทุกคนเชื่อไหมทั้งหมดที่สั่งมาเนี่ยเฉพาะซีลประตูเนี่ย หกร้อยกว่าเหรียญครับ ประมาณ สองหมื่น สองหมื่น นิดๆนะ นี่คืออะไหล่ของ Peterbilt นะทุกคนแพงมากครับ ของเล็กๆน้อยๆแค่นี้เนี่ย ของมันเนี่ยเบิกจากศูนย์มาเนี่ย หกเอสองหมื่นอ่ะ แม่ สุดยอดเลยโคตรแพงขาย นี่ให้ในนามบริษัทนะ ผมเคยโทรไปถามเองเกือบสามหมื่นครับ ซีลสองข้างประตู ฝากระโปรง แล้วก็ตรงนี้ เนี่ย แพงมากครับ ของอะไร Peterbilt มันก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคนไม่ว่าถุงลงถุงลมแพง ยี่ห้อนี้อะไรแพงอยู่ครับ โอเคครับทุกคนครับ พบกันใหม่นะ สวัสดีครับ